ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ครับปองมีภารกิจขุดบ่อส้วม วันนี้ปองกันมาขุดบ่อส้วมครับ อันนี้คือฝีมือของบ่าวปองครับ ครับอันนี้ก็ลึกประมาณอย่างเดียวเดี๋ยวปองจะลงไปให้พอครับนี่ขุดคนเดียวนะครับปองตั้งเป้าหมายสองเมตรห้าสิบครับ อ่าเดี๋ยวปองจะลงไปดูว่าฝีมือปองขุดคนเดียวมันเป็นอย่างแบบไหนครับกะวัดปริมาณครับ
กี่เมตรกี่เมตรดึงไป
เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้ เก้าสิบเซนครับ วันนี้เหมาคนเดียวครับ คนจริงต้องเจอคนจริงอย่างบ่าวปองครับ ความกว้างประมาณหนึ่งเมตร ความลึกประมาณสองเมตรห้าสิบดูตอนนี้ปองยังหน้าตาบอรอนะครับนะแต่ขยันนะความขยันนี่คือเต็มนะครับ มาต้องว่าผมรอแล้วตัวนี้ <laughs> ผมมารอครับ ฮะเออมาต้องมาจ้างผมแล้ว <laughs> อันนี้ผมมาทำคอนเทนต์ อุปกรณ์ก็มีสแลงครับ มีสแลงมีอีปิกนี่ครับ อีปิกมีสแลงแล้วก็มี ถ้วยข้าวหมา <laughs> ถ้วยข้าวหมาตักขี้ดินออกครับ
ประมาณกี่เมตรก่อนสอง
สองเมตรห้าสิบครับ บัดนี้ได้เก้าสิบเซนแล้วครับเก้าเก้าสิบเซนครับ เหลือประมาณ เท่าไหร่อ่ะ ประมาณเมตร เมตรหกสิบครับ ประมาณเมตรเมตรหกสิบ อันนี้คุดคนเดียว ผมไม่ต้องการใครมาช่วยครับ ไม่ต้องการ วันนี้จะทำลายสถิติครับ ตอนนี้ครับความลึกนะครับประมาณนะครับ เปียงอกป่องครับ นะ ใช้เวลาประมาณแปดโมงถึง บ่ายโมงครับ ความลึกประมาณอกครับเปียงอกพอดีครับ เราที่ตามนะครับเดี๋ยวผมจะขุดไปเรื่อยๆเนาะตั้งกล้อง ถ่ายเก็บภาพการขุดขี้ดินออกครับวันนี้ลุยคนเดียวครับพี่น้อง ปองแขนปองครับ เหมือนอาบน้ำเลยครับเดี๋ยวปองจะขุดเลยครับ
Hello, Thailand only. Here we go.
ไปจีนจะกินขนมจีนแต่ไม่ได้กินแต่ประเทศกูมี ผมไปปากีสถานไปหารับทานกล้วยแขกไม่มี แล้วคุณจะเชื่อบ้างไหมมาที่เมืองไทยประเทศกูมี ไปแล้วผมอยากลิ้มลองอยากกินลอดช่องสิงคโปร์สิงคโปร์หากินไม่ได้มาที่เมืองไทยประเทศกูมี บัวขาวทำไมถึงดำก็อยากตอกย้ำประเทศกูมีซีอิ๊วขาวทำไมสีดำอยากบอกซ้ำๆประเทศกูมีห้องสมุดมีแต่หนังสือไม่รู้หรอกหรือประเทศกูมี ถั่วเขียวแล้วได้ถั่วงอกกูอยากจะบอกประเทศกูมีเตารีดแต่กูรีดเองพูดแล้วประเทศประเทศกูมีโอเลี้ยงแต่กูต้องจ่ายก็อยากบรรยายประเทศกูมีสั่งไข่ดาวแต่กูจ่ายสดมันแสนรันทดประเทศกูมีสั่งมีแห้งแหมลวกเสียแฉะมันอย่างนี้แหละประเทศกูมีเย็นตาโฟโอ้โหโคตรร้อนแน่นอนแน่นอนประเทศกูมีไอศกรีมแต่เอาไปทอดอร่อยสุดยอดประเทศกูมีคนละเหนือนั้นมีหมีขาวแต่ว่าบ้านเราเสือดำตายฟรีเสือดำนั้นเงียบแล้วหนอแต่ว่าหมีขอประเทศกูมีมะละกอตำเรียกตำส้มครับผมครับผมประเทศกูมีขอควยและไปขูดต้นไม้ขูดไปขอไปประเทศกูมีทำไมเมืองไทยถึงร้อนไม่ให้มันร้อนไปได้ยังไงเล่นเอาเมืองไทยไปผัดเห็นกันชัดๆก็คือผัดไทยแล้วรวมไปถึงอีสานพูดแล้วสงสารทำเขาทำไมลากเขาแล้วเอาไปลาบจะบอกให้ทราบลาบอีสานไงประเทศอื่นรับรองไม่มีประเทศกูมีคือประเทศไทย คือประเทศไทย ไปจีนจะกินขนมจีนแต่ไม่ได้กินแต่ประเทศกูมีผมไปปากีสถานไปหารับทานกล้วยแขกไม่มีแล้วคุณจะเชื่อบ้างไหมมาที่เมืองไทยประเทศกูมีไปแล้วผมอยากลิ้มลองอยากกินลอดช่องสิงคโปร์สิงคโปร์หากินไม่ได้มาที่เมืองไทยประเทศกูมีบัวขาวทำไมถึงดำก็อยากตอกย้ำประเทศกูมีซีอิ๊วขาวทำไมสีดำอยากบอกซ้ำๆประเทศกูมีห้องสมุดมีแต่หนังสือไม่รู้หรอกหรือประเทศกูมีถั่วเขียวแล้วได้ถั่วงอกกูอยากจะบอกประเทศกูมีเตารีดแต่กูรีดเองพูดแล้วประเทศประเทศกูมีโอเลี้ยงแต่กูต้องจ่ายก็อยากบรรยายประเทศกูมีสั่งไข่ดาวแต่กูจ่ายสดมันแสนรันทดประเทศกูมีสั่งมีแห้งแหมลวกเสียแฉะมันอย่างนี้แหละประเทศกูมีเย็นตาโฟโอ้โหโคตรร้อนแน่นอนแน่นอนประเทศกูมีไอศกรีมแต่เอาไปทอดอร่อยสุดยอดประเทศกูมีคนละเหนือนั้นมีหมีขาวแต่ว่าบ้านเราเสือดำตายฟรีเสือดำนั้นเงียบแล้วหนอแต่ว่าหมีขอประเทศกูมีมะละกอตำเรียกตำส้มครับผมครับผมประเทศกูมีขอควยและไปขูดต้นไม้ขูดไปขอไปประเทศกูมีทำไมเมืองไทยถึงร้อนไม่ให้มันร้อนไปได้ยังไงเล่นเอาเมืองไทยไปผัดเห็นกันชัดๆก็คือผัดไทยแล้วรวมไปถึงอีสานพูดแล้วสงสารทำเขาทำไมลากเขาแล้วเอาไปลาบจะบอกให้ทราบลาบอีสานไงประเทศอื่นรับรองไม่มีประเทศกูมีคือประเทศไทย คือประเทศไทย
แม่ขวดลูกเกียร์
นะครับผมป๋องก็ได้ทำภารกิจครับเรียบร้อยครับ ในการขุดบ่อส้วมนะครับ นะครับ ความลึกของบ่อส้วมนะครับ ที่ป๋องได้ขุด สาม วันครับ สองเมตรห้าสิบนะครับ ความลึกของบ่อนะครับ ที่ป๋องได้ขุดนะครับ หันชัดเจนครับผม ก็ทำนะครับสถิตินะครับขุดคนเดียวเนาะ ขุดบ่อส้วมคนเดียวครับ ก็เสร็จภารกิจครับ จบเสร็จภารกิจครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ครับ กดติดตาม กดแชร์ครับ กด Subscribe ครับ และกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณท่านกดติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ I love you bitch มา